ภัยทั้งนั้นมีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหามีแต่แนวแซ่บๆละมากินนำกันร่วมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไปมีแต่ความจริงใจ อย่างที่พวกเราผ่านพ้นจึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงจับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้นมีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหามามาเด้อมามากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงจับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาว คำว่าสามสลึง บ่มีผิดมีไพ่กับไผ มีแต่มวลอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จ จะไม่ยอมทิ้งกัน สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจใจ จับมือกันไป นะสามสลึง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีในช่วงบ่าย
สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง
สวัสดีคุณศรีวัฒนาด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์นะ <laughs> เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์นะฮะ เมื่อเช้าตื่นสวยนะฮะ แล้วก็เลยอ่ะ เผื่อทำภารกิจนะครับนะก็หลายๆอย่างนะครับ ทำธุระก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ เมื่อเช้าก็เลยไม่มีนะฮะ ก็เป็นไลฟ์ช่วงบ่ายนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีช่วงบ่ายด้วยนะครับ กินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะบ่ายสองแล้วนะครับ ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ทุกคนนะฮะ นะก็ กำหนดการเดิมก็คือที่จริงจะกลับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนแรกว่าจะกลับวันพฤหัสนะฮะ พอดีคุณครูมีธุระนะครับ ยังให้อยู่ช่วยงานต่อก็เลยน่าจะกลับภายในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะกลับบ้านละ ก็ รอดูอีกทีนะครับ ทุกคนนะ อืม คนก็คือดูแลพ่อตานะ พ่อตามา กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ กลับไปเยี่ยมบ้าน ใช้รถใช้รถผมนั่นแหละ ใช้รถกระบะนะครับ พ่อตาแม่ยายกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านผมแล้วนะครับ ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันวันอังคารนะ อังคารเฝ้าบ้านให้นะฮะ ก็นั่นแหละกลับไปก็ดูแลพ่อตานะครับ ก็ ภารกิจลูกเขยครับทุกคนนะ ดูแลบ้านตัวเองแล้วก็ดูแลพ่อตาพาพ่อตาไปพบคุณหมอนะครับ ภารกิจ แล้วก็มีโอกาสไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับใน YouTube Facebook TikTok นะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยอดิศรแฟมิลี่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับนอกจากงานออนไลน์แล้วงานประจำไม่มีถ้ามีงานประจำนี่ก็คือ คงไม่ได้พาพ่อตาไปกายภาพเพราะว่า คุณหมอนัดส่วนใหญ่ก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ไม่ไม่มีนัดเสาร์อาทิตย์ครับนะไปโรงพยาบาลแต่ละทีมีแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับถ้าทำงานประจำนี่คือโดนไล่ออกแน่นอนเพราะว่าหมอนัดบ่อยมาก นะครับตั้งแต่ผมกลับไปอยู่บ้านนี่คือ จังหวัด โรงพยาบาลนครพนม โรงพยาบาลขอนแก่น เอ้ยโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่นครพนมโรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลที่จังหวัดสกลนคร สามจังหวัด นะครับ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่กลับไปตั้งแต่ ธันวาพฤศจิกาธันวา นะครับจนถึงเดือนนี้เดือน กรกฎากำลังจะ สิ้นเดือนกรกฎาละนะครับ ก็แสดงว่าก็เกือบปีละนะครับเกือบปีละนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับกลับไปอยู่บ้านก็เหมือนเดิมครับก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ชมถ้าวันไหนไม่มีคลิปก็ไลฟ์สดเอา นะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นไลฟ์สด ไลฟ์สดสลับกับ ทำคลิปนะครับอืม ไลฟ์สดบ้างทำคลิปบ้างนะครับผมจะสลับไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับ เวลาและโอกาสบางทีก็ บรรยากาศดีก็ไลฟ์สดให้ชมนะฮะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเปิดการมองเห็นช่องด้วยการกดไลค์นะครับใครจะ support ช่องก็ donate ได้ซื้อสติกเกอร์ได้นะครับ ก็สนับสนุนได้ตามกำลังของแต่ละคนนะครับใครที่บอกว่า donate ไม่ได้ซื้อสติกเกอร์ไม่ได้ก็ชมโฆษณาชมคลิปให้นะก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ support กันนะครับ ช่วงนี้ อยู่กรุงเทพฝนตกบ่อยๆนะครับบางทีตก ตกตอนเย็นนะครับทุกคน วันก่อนอาทิตย์ก่อนนี่คือฝนตกนี่ตกช่วง ช่วงหกโมงนะครับที่ไปตลาดนะฮะที่ไปตลาดปิงปิงมาเช่นะ ปิงมาเช่ฝนตก เปียกก็ย่อกลับมานะครับ อีกวันหนึ่งไปตลาด แถวๆเนี้ยนะครับ <laughs> ไปตลาดแถวๆนี้นะครับแถวๆ สวนหลวงนี่แหละนะครับก็ กลับก็เปียกสองวันติดเลย <laughs> ฝนจะชอบตกตอนเย็นนะครับบางบางวันตกตอนตอน ตอนหัวค่ำก็มีนะครับตกตอน เอ่อ บางทีก็ตก ตกช่วงดึกก็มีครับตกตกหนักมาก ตกบ่ กลนคร สกลนครฝนตกเป็นเรื่องปกติเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับแต่ว่ากรุงเทพเนี่ย ผมก็งงว่าเอ๊ะ หรือว่าอ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่ากรุงเทพอยู่ใกล้ทะเลนะกรุงเทพอยู่ใกล้ทะเล แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิวันนี้ที่กรุงเทพตอนนี้ บ่ายสองเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสององศาครับทุกคน เกิดพายุฝนฟ้าคะนองกระจายอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ เซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เซลเซียสนะครับ ก็ อากาศร้อนครับ เดี๋ยวดูสกลนครบ้านผม สกลนครเป็นยังไงโอ้ที่สกลสามสิบสามทุกคน กรุงเทพสามสิบสองสกลสามสิบสาม บ้านผมร้อนมาก เออ ที่เมืองสกลนครผมสามสิบสามอ่ะทุกคน อุ้ย แม่สลวยนี่เชียง เชียงใหม่หรือเชียงรายแม่สลวย แม่สลวยตอนนี้รู้สึกฝนตกนะครับ ยี่สิบสามองศากลางร่มด้วยฝนตกแน่เลย ดอยสะเก็ด ดอยสะเก็ดน่าจะเป็นเชียงใหม่ใช่ไหม ที่ดอยสะเก็ดยี่สิบแปดนะครับฝนตกเหมือนกัน นะ แม่ ตำบลแม่สลวยกับ อำเภอดอยสะเก็ดนี่คือพูดง่ายทั้งสองที่ อำเภอถลางสามสิบสององศา ผมจะชอบแอดไอ แต่ละพื้นที่ไว้นะครับมันจะให้แอดได้ประมาณสิบที่นะครับใครที่ใช้มือถืออยู่ เราสามารถดูว่าสภาพอากาศ เหนือกลางอีสานใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก เราสามารถดูได้ว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับมีมือถือไม่ได้ดูแต่ข่าวไม่ได้ดูแต่ YouTube ไม่ได้ดูแต่ TikTok ไม่ได้ดูแต่ Facebook นะครับเราสามารถดูข่าวดูพยากรณ์อากาศได้ด้วยนะครับเราจะได้วางแผนการเดินทาง ดูเส้นทางการจราจรก็ยังดูได้นะครับมันจะมีกล้องกล้อง ซี ซี ที วี ที่ดูฟรีผ่านแอปพลิเคชันนะครับใครที่เดินทาง นะครับ ต้องขับรถต้องเดินทาง นี่คือทุกอย่าง <laughs> เป็นปัจจัยปัจจัยสี่นี่คือไม่พอนะครับต้องมีปัจจัยที่ห้า หก เจ็ดด้วยนะครับนะมือถือเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ต้องติดต่อสื่อสารต้อง ดูข้อมูลข่าวสารต้องดูเส้นทางการจราจรต้องดู Google Map เดินทาง จะโอน ค่าใช้จ่ายค่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็ต้องใช้มือถือนะครับ โอนเงินให้ลูกโอนเงินให้ผัวโอนเงินให้เมีย ทำบุญออนไลน์ดูได้มือถือหมดเลย มือถือเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้จริงๆ เออ มีมีใครที่ไม่ค่อยได้ใช้มือถือก็คงจะมีนะคนที่ไม่ได้ติดโซเชียลมีมีนะครับบางคนที่ดูเป็นแบบครั้งคราวก็มีครับแต่ว่า เด็กสมัยใหม่กับคนรุ่นใหม่เนี่ยมือถือจะต้องอยู่กับตัวตลอดเวลาเช่นอดิศรเนี่ยครับนะ อาจจะเป็นทั้ง ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ แต่ก็บางทีก็บางทีก็เอาตัวออกจากสังคมก็มีนะครับ บางทีก็เบื่อสังคมก็มีนะครับแต่ว่าชอบดูข้อมูลข่าวสารนะครับถึงแต่เราจะอยู่บ้านนอกคอกนาแต่ว่าข่าวสาร ชอบดูนะครับชอบดูข่าว ชอบดูข่าวสาร บางทีก็ชอบดูผู้ว่ากรุงเทพนะฮะท่านอาจารย์ชัชชาติว่าเออ ไปพัฒนาที่นี่ที่นี่ห้าสิบเขตกรุงเทพไปที่ไหนทำอะไรอะไรประมาณนี้บางทีผมก็ผมก็ชอบดูนะผมดู เพจดูอะไรของกทมบางทีเขาเอาไปลงในช่อง TikTok นะ พัฒนาตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนะครับนะรถเก่าจอดอยู่ตามตอกซอกซอยจอดขวาง จะซ่อมก็ไม่ซ่อม จะเอาไปขายทิ้งก็ไม่ไปสักทีนะครับเขากวาดล้างเลยนะครับรถเก่าที่อยู่ตามเขตในกรุงเทพมหานคร ไอ้ที่ชอบเอารถมาขวางอยู่หน้าบ้านตัวเองเพราะว่าถ้าหน้าบ้านน่ะมันเป็นถนนหลวง นะครับ ถนนหลวงถ้าเป็นเขตในกรุงเทพเนี่ยเอารถมาจอด ทิ้งไว้เฉยๆ นะครับ ไม่เกิดประโยชน์เขาเขา เขาจะติดป้ายมั้งติดป้ายถ้าไม่ดำเนินการเอาเคลื่อนย้ายหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นเขาจะลากไปเก็บตามเขตต่างๆเลยนะครับดีครับ เพราะว่าถนนมันจะได้โล่งเพราะว่ารถ รถเก่าที่ ไม่รู้ว่า จะซ่อมหรือไม่ซ่อมคือไม่มีการใช้งานอ่ะบางยางรั่ว เปิดฝาหม้อน้ำทิ้งไว้เครื่องยนต์ไม่มีแต่ว่าเอาซากอ่ะ ชอบเอาซากมาจอดอยู่หน้าบ้านหน้าร้านตัวเองนะครับ ถูกกทมลากไปเก็บหลายคันแล้วนะครับดูใน TikTok นะครับ แล้วก็ต้นหมอกต้นไม้ถ้าใครที่ปลูกต้นไม้แล้วล้ำออกมา เขตทางหลวงนะ เขาก็ตัดนะครับต้นไม้ถึงอยู่หน้าบ้านคุณ แต่ถ้ามันออกมาในเขตข้างนอกทางมันทำให้การเดินทางของ ประชาชนไม่สะดวกเนี่ย เขาก็จะตัดนะครับฉะนั้นใครที่มีบ้านอยู่ในกรุงเทพนะครับหน้าบ้านของคุณจะต้องไม่รกแล้วก็ไม่มียางรถยนต์ไปไปวางจบจอง เป็นเจ้าของที่นะครับ คือกักที่จอด เอาโต๊ะเอาเก้าอี้เอาของไปวาง ด้านหน้าเพื่อไม่ให้ใครมาจอดในหน้าบ้านฉันอะไรประมาณนี้ ผิดกฎหมายนะครับเขาจะ เอาคนมาเก็บออกไปนะครับตามเขตต่างๆเขาจะเก็บออกยกเว้นอย่างเดียวคือประตูหน้าบ้านคุณน่ะคือประตูทางเข้าทางออกน่ะอันนั้นก็ส่วนใหญ่เขาจะติดป้ายว่า ห้ามจอดรถขวางประตูเข้าออกอันนั้นเขาถึงจะไม่จอดขวางแต่ว่าหน้าบ้านปุก หน้าบ้านที่ไม่ใช่ประตูทางเข้าทางออกนะด้านข้าง คุณจะเอาล้อรถยนต์เอายางมอเตอร์ไซค์ไปขวางไม่ให้คนมาจอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทางสาธารณะประชาชนมีสามารถมีสิทธิ์ใช้ เขาเผื่อเขามีธุระมาจอดเพื่อซื้อกับของกับข้าวจอดเขาจอดชั่วคราวเพื่อที่จะ จอดลงรถไปซื้อของใช้ตามสถานที่ต่างๆหรือว่าจอดเพื่อดู Google Map นะครับผมเข้ากรุงเทพนี่ หน้าบ้านกรุงเทพเส้นหลักๆนี่ไม่ให้จอดเลยยกเว้นวันอาทิตย์ นะครับกรุงเทพนี่คือเป็นที่อะไรที่ หาที่จอดรถยากมาก ถ้าเราไม่รู้จักเส้นทาง ขับรถ ถึงเราจะมีรถแต่ว่าเราไม่รู้จักที่ที่เรา จะไปแล้วจะไปจอดที่ไหนนี่เป็นอะไรที่ ยุ่งยากมากในการใช้ชีวิตที่กรุงเทพนะครับ สมัยที่เอารถมานะครับ ฉะนั้นใครที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ เก่งแล้วชำนาญแล้วเนี่ยก็สบาย ถ้ารถไปตรงนั้นต้องไปจอดตรงนั้นส่งคนตรงนี้จอดตรงนั้นเพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่บางที เขาไม่ให้เขามีที่จอดจำกัดหรือว่าไม่ให้จอดเราก็ต้องมีวิธีการหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บจะต้องไปจอดที่ไหน ครอบครัวไปทำธุระนะครับแต่ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าไม่มีปัญหา มีที่จอดอยู่แล้วโดยเฉพาะนี่ซีคอน มีรถนะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะเอาไปได้สบายที่จอดรถเพียบ เออแต่ว่าดีสุดนี่คือ ดีสุดขับรถอยู่กรุงเทพใช้รถเก๋งสะดวกนะ ทุกคนใครที่ จำเป็นจะต้องมาอยู่กรุงเทพแล้วต้องใช้ชีวิตหรือว่ากำลังจะออกรถเนี่ย ถ้าต้องอยู่ที่กรุงเทพ แนะนำเลยนะครับ ต้องใช้รถเก๋ง รถเก๋งมันหาที่จอดง่าย แล้วก็วงวงกลับรถนะมันมันมันจะสั้นกว่ารถกระบะ รถกระบะวงตีวงมันจะต้องตีวงกว้าง แล้วเวลาจะกลับรถแต่ละทีเนี่ยโอ้หาที่กลับรถยากนะครับ อืมแต่ถ้าเป็นรถเก๋งนี่มันเลี้ยวได้เร็วนะครับ เลี้ยวได้เร็ววงตีวง ได้แล้วก็จอดในที่แคบได้ เข้าออกซอกซอยในที่แคบๆได้นะครับ ใครที่ กำลังจะออกรถหรือมีแผนจะซื้อรถ รถเก๋งเป็นสิ่งที่จำเป็นในกรุงเทพครับนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็มีเก๋งคันนึงมีกระบะคันนึงนะครับ กระบะมันก็สามารถขนบรรทุกของได้ในกรณีที่จำเป็นจะต้องไปซื้อของที่มัน ต้องมีพื้นที่ขน เช่นต้นไม้ ต้นไม้นี่จะต้องใช้รถกระบะขนนะกรณีที่ขนเยอะนะครับขนของหลายๆอย่าง หรือว่าขนของที่จำเป็นจะต้องเคลื่อนย้ายอ่ะ เขาถึงจะต้องเขาถึงมีบริการพวก ขนของนะครับ พวกพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนาะโดยเฉพาะ ที่รับจ้างขนของอ่ะแบบนั้นก็ได้ครับ จ้างเอาก็ได้ ก็สำหรับไลฟ์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับนะก็ ยังปักหลักอยู่กรุงเทพนะครับนะเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าอยู่ถึงวันไหนเดินทางกลับวันไหนนะครับนะขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้